สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมาอีกแล้วจ้ากับรายการของเราเมาท์มอย
เมามอยกับนางฟ้า
<laughs> พูดไม่พร้อมกัน <laughs> เมาท์มอยกับนางฟ้า
กับนางฟ้า
วันพฤหัสบดีสีสยามแล้วจ้ามาดูกันดีกว่านะจ๊ะอันนี้ปักนี้เปลี่ยนแล้วเป็นเดือนเป็นรายเดือนนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเป็นประจำเดือน
อ่ะ ประจำเดือน ใช่เป็นประจำเดือนนะคะ ประจำเดือนมิถุนา
มาปกติไหม ประจำเดือนมาไม่ปกติปะ
ไม่มานานแล้วหรือเปล่า
ไม่มานานแล้วไม่มาตั้งแต่เกิดอะ
โอเคค่ะเพราะเนื่องจากเรามีภารกิจเยอะเนาะเราก็เลยแบบว่าขอเปลี่ยนเป็นรายเดือนเนาะ
ใช่ ประจำเดือนเรามาไม่ค่อยปกติกับปิดกระปอยนะจ๊ะแล้วก็เลยมาเป็นประจำเดือนละกันโอเคนะเริ่มกันนะจ๊ะวันพฤหัสบดีนะจ๊ะประจำเดือนมิถุนายนนะจ๊ะชายหญิงปกติเป็นอย่างไรกันบ้างเอามาเปิดไพ่เปิดไพ่
ใช่ ค่ะ
ไหนดูไหนดู อะไรเนี่ย ในเรื่องของการงานช่วงนี้โหยโปรเจกต์มากมายมหาศาลล้านแปดนะจ๊ะทำไม่ได้หรอกบอกเลยนะจ๊ะเอาที่ทำได้ดีกว่านะจ๊ะแล้วก็เอาตามความเป็นจริงอะนะจ๊ะเพราะว่าเงินก็ไม่ค่อยจะมีนะก็จะลงทุนลงทุนอะไรโหยคิดจะมากมายมหาศาลแต่ว่าทุนนะทรัพย์มีแค่นี้นะจ๊ะเพราะฉะนั้นมันก็ลำบากอะเอาที่ตัวเองพอไหวแล้วกันนะเพราะว่าบอกเลยนะช่วงนี้หวังอะไรไปไม่ค่อยได้ตามหวังหรอกไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะ
อืม อืม อ่า ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เบาๆเพลาๆเอาบ้างนะจ๊ะทำงานอะไรก็ทำอยู่อย่างนั้นไปก่อนนะอย่าไปคิดหวังสูงหวังใหญ่เพราะช่วงนี้ดวงเป็นลักษณะแบบประมาณนี้แหละทำใหญ่ไม่ได้อ่ะ
อืม อืม ใช่ค่ะสำหรับเรื่องของการเงินนะคะเนื่องจากว่าเราอ่ะมีเงินอยู่ประมาณนึงเนี่ยมีแค่หนึ่งเหรียญเนี่ย <laughs> แค่เนี้ยมีแค่เนี้ย
เด็กเหรียญอ่ะ
ก็คือมีแค่เด็กเหรียญนะคะช่วงนี้การเงินของเราก็คือแบบว่าพอมีพอกินแหละค่ะก็ไม่ถึงกับ
นั่นแหละ เข้ามาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆจ้า
ว่าไม่มีใช้แต่คือแบบว่าเรามีความคิด
เยอะเอง
ที่อยากจะใช้นู่นใช้นี่เยอะเอง
เราเยอะเองไง
พอเรามีความคิดนู่นนี่นั่นเยอะเราก็ผิดหวังนะเพราะเราคิดมากเกินไปเราใช่
เราก็ไม่ได้อย่างที่เราอยากจะได้ไง
นะคะ
เพราะว่าเราเยอะไงเพราะฉะนั้นก็ทำตัวเล็กๆนิดนึงทำตัวให้มันผอมๆอ่ะทำได้ไหมทำตัวผอมๆ
ก็อย่าไปคิดมากนะคะ ทำให้พอดีพอดี <laughs> มันตัวรีบๆอะไรอย่างงี้ช่วงนี้ก็แบบว่า กินพอดีพอดีไปก่อนอะไรอย่างงี้
<laughs> ทำตัวว่า มีอะไรก็กินไปนะจ๊ะอย่าไป
จ้ะ
แลกกินเยอะโอเคในเรื่องของ
ความรัก
ความรักกันบ้างนะจ๊ะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะโอ้ช่วงนี้จะพูดว่ายังไงวะเนี่ยขึ้น3ดาบขึ้นมานะ ความสัมพันธ์ในครอบครัวอาจจะแบบไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่เอาอย่างนี้ดีกว่านะแต่ถามว่าถ้าเราไม่ตั้งความหวังอะไรสูงนะเราไม่แบบอยากให้แฟนเราคิดเนี่ยวางเนี่ย
อ่า คือถ้าเราไม่คิดเยอะกับแฟนเกินไปไม่อะไรกับเขาเยอะไป
อยากให้แฟนเป็นอย่างนั้นอยากให้แฟนเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยตามที่เราคิดตามที่เราคาดหวังตามที่เรามโนเอาไว้ของเราเนี่ยซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วมันเป็นไปไม่ได้ก่อนที่เราคบกันเราก็รู้เขาเป็นอย่างนี้ไงพอคบกันมีครอบครัวแล้วเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นอย่างที่เราคิดเราคาดหวังให้เขาเป็นมันก็คงเป็นไปไม่ได้ไงจ๊ะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปว่าหวังอะไรมากมายสำหรับคนที่ใครที่มีลูกแล้วก็ไปโฟกัสที่ลูกแล้วกันช่วงนี้ลูกอาจจะต้องใช้เงินเยอะในการเรียนพิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไปโฟกัสด้านนั้นแทน
ใช่ อืม อ่า ใช่ อืม ค่ะ สำหรับคนที่กำลังโสดอยู่นะคะ ก็มีเรียกว่าก็มีแหละค่ะ มีคนเข้ามาเหมือนกัน แต่ว่าคือด้วยความที่เราอ่ะคิดมากจินตนาการเยอะอยากได้คนนั้นคนนี้อยากได้แบบนั้นอย่างแบบนี้
ไม่หรอกช่วงนี้
สุดท้ายเราก็แบบว่าผิดหวังไง
มันก็เป็นอย่างนั้นเนี่ยแล้วก็มันก็เป็นลักษณะแบบว่าคือคนที่เข้ามาในชีวิตเรามันเหมือนลักษณะแบบว่า
ใช่
อะไรอะ เงินฐานะการเงินวุฒิการศึกษา
อ่า ไม่เข้าเกณฑ์ของเราอะไรนั่นอย่างนั้นอย่างนี้
อะไรอย่างเงี้ยทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยตั้งความหวังไว้ว่าฉันต้องได้คนรวยคนอย่างนี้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 
ใช่ เขาต้องสเปคแบบนี้ต้องมีรถขับมีบ้านอะไรมีคอนโดนู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายมันไม่ได้ไง
แต่ปรากฏว่าคนที่เข้ามามันไม่ใช่ไงมันเป็นอีกแบบนึงไงคุณก็เลยแบบผิดหวังไปไงเพราะฉะนั้นเอาไม่รู้นะคะถ้าเขาเป็นคนดีแล้วเขารักคุณจริงก็
เออ เราก็เลยผิดหวัง อืม ก็คุยกันได
ไม่รู้สิแล้วแต่นะ
้ ก็อยู่กันได้นะแล้วแต่
อ่ะ
อ่ะสำหรับเหล่านางฟ้านะคะเพศที่สามทั้งหลายนะคะ
จ้า
ดวงเดือนนี้จะเป็นยังไง
เป็นอย่างไร
ดูสิดูสิดูสิ อ่า
โอ้โหอันนี้นะ
โอ้ดีนะ
ในเรื่องของการงานช่วงนี้โอ้โหงานเข้าอ่ะต้องติดออกไปติดต่อเจรจาออกไปแบบเขาเรียกอะไรล็อบบี้ในเรื่องของการงานค่อนข้างเยอะทีเดียวนะจ๊ะ
อ่า ใช่ต้องเดินทางไปคุยไปประชุมไปนู่นนี่นั่นไปเจอกันบ่อยๆอ่าค่ะ
ไปติดต่อประสานงานเรื่องของงานการงานนี่แหละให้ผลดีด้วยนะเพราะว่าคุณทำไปเนี่ยโอ้โหลาภผลมา
อ่าใช่
การงานประสบความสำเร็จนะเงินทองมาทุกอย่างมันง่ายทุกอย่างมันแบบติดต่อกับใครแล้ววางแผนอะไรจะเซ็นสัญญาอะไรกันเรื่องผลประโยชน์นี่ขอบอกเลยนะเงินมาล้วนๆเลยนะ
อ่า ค่ะ
เป็นพวกทรงพวกเซลล์นี่โอ้โหยิ่งรวยยิ่งเจ๋งนายหน้าทั้งหลายนี่โอ้โหเงินฟูมากเลยอะจ้ะ
ใช่เพราะว่าเรา มันเกี่ยวกับการเดินทางพอดีด้วยเนาะ แล้วก็ส่วนเรื่องของการเงินนะคะช่วงนี้มีคนหยิบยื่นเงินมาให้เลยนะคะเรียกว่าหยิบเงิน
แบบสบายๆเลย
ใช่แบบว่า คือได้เงินมาง่ายๆไม่ยากลำบากเนื่องจากว่า เออเนี่ยเรามีเงินเยอะด้วยนะคะช่วงนี้ทำให้เรามีเงินเยอะขึ้นเพราะว่า
จริง
พอมีคนยื่นมาให้อย่างเงี้ยเนาะเราเขาก็มาพร้อมงานที่แบบว่า
งานดีเงินก็ดีอ่ะ
งานดีอะค่ะงานดีเงินก็ดีมันก็มาพร้อมกันคู่กันนะจ๊ะ
ใช่ รวมถึงมีโชคลาภด้วยนะจ๊ะใครแบบบรรดาชอบเสี่ยงทั้งหลายนะจ๊ะก็ลองดูตามสบายนะจ๊ะช่วงนี้นะจ๊ะอาจจะต้องเป็นการเขาเรียกอะไรเดินทางไปไกลๆนิดนึง
ใช่ ใช่อาจจะไม่ใช่สื่อแบบว่าเสียงใกล้ๆบ้านอย่างนี้ไม่ได้แล้ว
เดินทางนิดนึงไกลๆนิดนึงนะจ๊ะลองดูนะจ๊ะใครชอบก็ว่ากันไป
อ่า จ้ะ ค่ะ
ในเรื่องของความรักเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะความรักสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะครอบครัวโอเคเลยล่ะนะจ๊ะเพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ค่อยมีเวลาหรือแฟนคุณอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับครอบครัวเพราะว่าต้องทำงานนะจ๊ะแต่ก็หาเงินน่ะ
ช่วงนี้ก็ห่างเหินกันหน่อย อ่าใช่
นะคะเรื่องความสัมพันธ์มันไม่มีอะไรน่ากลัวจ้ะตามสบาย
ค่ะสำหรับคนโสดนะคะช่วงนี้ถ้าเดินทางไปไหนนะคะมีโอกาสได้เจอความรักนะคะจากการงานเนาะจากการเดินทางอะไรเงี้ยมีโอกาสได้เจอ
จ้า จ้า
ก็ ดูดูกันไปแล้วกันว่าเป็นยังไงเนาะว่าชอบหรือไม่ชอบยังไงเพราะว่าอันเนี้ย ต้องออกไปหานะเขาไม่มาหาเราเราต้องออกไปหานิดนึง
ก็ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยก็มีคนให้ชื่นชูใจแหละ
ใช่ อย่างนั้นเราก็มีตังค์ใช้ด้วยนะคะ
สบายๆช่วงนี้สบายๆเลยนะจ๊ะโอเคเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะใครสนใจดูดวงกับแม่หมอจีจี้มาดามยิปซีนะคะก็
อืม
0929693969ค่ะ
ใครสนใจดูดวงกับแม่หมอริกะหรือทาโร่ก็ 0819851666 ค่ะ
จ้าแล้วก็อัปเดตเรื่องราวของพวกเรานะจ๊ะในแฟนเพจ Facebook เนาะ Angel Zap นะจ๊ะเข้าไปกดไลค์กันได้นะจ๊ะโอเคเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวมาต่อคลิปต่อไปนะจ๊ะ
ใช่แองเจิลแซบค่ะ ค่ะ จ้ะ